ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ เก้าพยากรณ์เป็นช่องที่จัดทำขึ้นด้วยความพึงพอใจความชื่นชอบความหลงใหลในการพยากรณ์ในการทำนายของผู้จัดทำและมีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบและหากรับชมรับฟังแล้วถูกใจชื่นชอบมีความสุขได้รับความสนุกและความบันเทิงจากการทำนายและการพยากรณ์รบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการพยากรณ์การทำนายในครั้งต่อๆไปในโอกาสต่อๆไป สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งปีนี้จะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ลงมือลงแรงทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือมีประสบการณ์มาก่อนแต่ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถของตนก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกมาได้ดีได้รับผลลัพธ์ที่ดีประสบผลสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉียบพลันฉับพลันอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียผลเสียความเสียหายอย่างเบาๆก็ทำให้หงุดหงิดใจเสียเงินเสียทองเสียเวลาแต่ถ้าร้ายแรงก็อาจจะสูญเสียของรักสูญเสียสิ่งสำคัญได้เช่นกันนะครับด้านการงานคนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมจากผู้คนจากคนใกล้ตัวและไกลตัวจากคนรอบตัวรอบกายทำให้มีโอกาสมีช่องทางเส้นทางที่เหมาะสมขอแค่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังพยายามอย่างเต็มที่เต็มความสามารถก็จะสมหวังได้ดังที่ต้องการโดยเฉพาะนะครับถ้าสนใจถ้าได้ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานกับหน่วยงานองค์กรบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างชาติต่างประเทศหรือที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้ามีการค้าขายมีการนำเข้าส่งออกติดต่อซื้อขายกับทางต่างชาติต่างประเทศก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำปีนี้จะเป็นปีที่ต้องมีการวางแผนมีโครงการมีการเตรียมตัวเตรียมการในการขยับขยายธุรกิจกิจการหรือในการทำงานต่างๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าผู้ลงทุนหัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชูในการดำเนินการต่างๆในการตัดสินใจต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเรื่องการทำงานเป็นอย่างดีส่งผลให้มีโอกาสพบกับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ที่ดีตามที่ต้องการนะครับด้านการเงินปีนี้จะเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์จะมีโชคมีลาภทางการเงินมีช่องทางหนทางเส้นทางในการหาเงินทำเงินสร้างเงินจะประสบผลสำเร็จในการลงทุนในการสร้างรายได้สร้างรายรับจะมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมสามารถใช้จ่ายในสิ่งต่างๆได้ตามที่ต้องการในส่วนของปัญหาและอุปสรรคทางการเงินโดยส่วนใหญ่โดยส่วนรวมจะถูกจัดการแก้ไขเป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวลแต่ที่สำคัญนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายการเสียเงินเสียทองไปกับการช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยป่วยไข้อุบัติเหตุการบาดเจ็บต่างๆรวมไปถึงในเรื่องการหยิบยืมการกู้ยืมเงินการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับต้องพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็นพิจารณาถึงอุปนิสัยใจคอความสำคัญความสัมพันธ์ของคนที่มาขอความช่วยเหลือด้วยอะไรก็ตามที่มันมากไปเกินไปเยอะไปย่อมไม่ดีและอาจจะส่งผลทำให้เกิดผลเสียมากกว่าได้นะครับด้านความรักคนโสดคนที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักคนพูดคนคุยปีนี้ถ้าใครยังมีความต้องการที่จะครองความโสดยังอยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีใครก็จะได้โสดตามที่ต้องการสมหวังสมปรารถนาส่วนคนที่ต้องการมีคนรักคู่รักอยากมีคนพูดคนคุยปีนี้จะเป็นปีที่มีโอกาสได้แค่คิดได้แค่วาดฝันได้แค่จินตนาการยังไม่ถึงเวลายังไม่เหมาะยังไม่ควรยังไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ตามที่ต้องการหากดื้อรั้นฝืนที่จะมีต้องการที่จะมีให้ได้แนะนำนะครับจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามีโอกาสพบเจอกับการพลัดพรากการลาจากความเสียใจความเศร้าใจความทุกข์ใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความรักความสัมพันธ์ดังนั้นถ้าจะดื้อรั้นก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเผื่อใจเอาไว้บ้างถ้าเป็นไปได้ก็พูดคุยทำความรู้จักศึกษาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนดูกันยาวๆดูกันนานๆน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจมีคนพูดคนคุยปีนี้จะเป็นช่วงเวลาในการคิดพิจารณาไตร่ตรองทบทวนสิ่งต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ทบทวนความรู้สึกความต้องการความคาดหวังของตนเองซึ่งโดยส่วนใหญ่โดยส่วนรวมแล้วมีแนวโน้มไปในทางที่ไม่ดีผิดหวังเสียใจทุกข์ใจ มากกว่าไปในทางที่ดีนะครับดังนั้นขอให้ใช้เวลาให้นาน พิจารณาให้ดี ให้แน่ใจ ให้ชัดเจน ให้ชัวร์เสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจ ลงมือทำในสิ่งใด อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล คิดหลายๆมุม มองหลายๆด้าน ถ้าคิด ถ้าตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป อะไรที่ปรับได้ ก็ต้องปรับ อะไรที่ยอมได้ ก็ต้องยอมกันบ้าง ต้องรู้จักปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีแต่ถ้าฝืนไม่ไหว ทนไม่ไหว รับไม่ได้ ยอมไม่ได้ ก็ต้องทำใจ เตรียมใจ ต้องตัดใจ และต้องปล่อยไป ถึงจะเจ็บ แต่ก็จบ น่าจะเป็นหนทาง เป็นทางเลือกที่ดีที่เหมาะสม และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุด ก็คือการถือศีล การสวดมนต์ ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้ แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะ หนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกัน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางรำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวา จะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน